สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ครับ อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่มาเตรียม ตี้นาครับ เจ้านาเปิ้น เป็นนาอยู่ติดบ้านครับ ฝนก็เริ่มอ่อยมาแล้วครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ครับ ก็กว้างพอสมควรครับ ก็น่าจะอยู่แจ๋งนี้ครับ ลากยาวไปจนถึงปู้นละ เสาไฟ ก่อนถึงเสาไฟครับ เขาไปไหนมา <laughs> หนีฝนครับ มันเนาะ นี่มันเป็นดินขี้ตีนรถม้าครับเนาะ รถเกี่ยว บ่ฮู้ว่ารถไถน้อย รถไถเดินตวยนี่จะไถได้ก่อ ถ้าไถบ่ได้ก็ต้องจ้างครับ จ้างเขาปั่น ก็บ่ฮู้ว่าเขาจะปั่นก่อ มันหล่มครับ กลัวรถติดครับ ก็บ่หล่มเต้าใดครับ รถไถน้อยน่าจะลงได้อยู่ คนยืนได้อยู่ครับ น่าจะได้อยู่ กั้นเอา เป็นฮ่อมรถเกี่ยวครับ รถคันใหญ่ นาหล่มครับ เสียหมด เสียพื้นที่ครับ ข้าวก็บ่ได้ครับ ปีแล้วแหมเจ้านึ่ง คนนึ่งเปิ้นเยียะ แต่เปิ้นเยียะนาหว่านครับ ปีนี้ผมจะปลูกครับ ลองเอาครับ ลองเจ้าเขาสักปีนึ่ง มันอยู่ใกล้บ้านครับ จาได้ บ้านก็อยู่นี่ครับ ออกมาผ่อเมื่อใดก็ได้ ก็ 3 ไร่ก็ ถ้าจาดีๆ ก็ได้ข้าวนักอยู่ครับ นาตางนี้มันเป็นน้ำห้วยครับ น้ำห้วยโป่ง มันเป็นบ่อน้ำแร่ครับ ข้าวจะงาม ถ้าเยียะข้าว กข 6 นะ แต่ก็ต้องแป๋งแหมนักอยู่ครับ คันนงคันนา เหมือง แต่หญ้าอุกนี่ก็เป็นอุปสรรคอยู่นี่ หญ้ากับฮอยตะขาบรถเกี่ยวครับ เป็นอุปสรรคอยู่ ดู คันนาบ่มีนะครับ ลม ก็กว้างอยู่ครับ ถ้าได้ข้าวนักก็แบ่งก้าหัวนาอยู่ เปิ้นเอาเป็นข้าวครับ เจ้าของเปิ้นเฒ่าแล้ว เยียะบ่ไหวแล้วครับ สมัยผมเป็นละอ่อนนี่ นาตางนี้จะข้าวงามครับ เพราะว่าเปิ้นเยียะนาปลูกกัน ปลูกมือครับ ใส่ข้าว กข 6 ข้าวจะงามขนาดเลย แต่พอเปิ้นเฒ่ามาแล้วเปิ้นเยียะบ่ไหวครับ ก็ปล่อยเจ้า ปล่อยคนอื่นเยียะไป แต่บ่าเดี่ยวเปิ้น มันทันสมัยเนาะ มันมีรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยว รถไถ <coughs> ปั่นๆ หมุนๆ แล้วก็หว่านครับ เสร็จแล้ว ปล่อยละปล่อยขว้าง หญ้ามันออก บ่งามครับข้าว นาปี๋แล้วก็มาเยียะนาหว่าน มันบ่คือครับ มันบ่ได้ อย่างตรงผมตี้ในห้วยนี่ ปลูกตลอดครับ นาหว่านบางทีก็จะเยียะเฉพาะนาแล้ง แต่ตอนนี้ก็เลิกแล้วครับ เลิกทำ ปล่อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ นาแล้ง นี่ก็เป็นข้าวสันป่าตองครับ เป็นข้าวเหื้อ ตอข้าวหยังมันออกขึ้นมาใหม่ นี่เขาพ่นยาไปหมดแล้วนี่ ออกขึ้นมาแหม จริงๆ ข้าวงามนะครับ สังเกตว่าปุ๋ยก็บ่ได้กินนะ ข้าวเขียว นี่ก็เฮาคิดง่ายๆ ครับ ถ้าเฮาปลูกมือ มันจะงาม มันจะงามกว่าข้าวหว่าน เพราะเฮาจะเอาน้ำขัง เฮาจะกักบ่หื้อหญ้าออกครับ ใจ๊น้ำเป๋นตั๋วคุมหญ้าครับ หน้าฝน นาปี๋ เปิ้นฝังหลักโฉนดไว้ครับ ตวยคันนา ตัดไปตะกี้ใบมีดแหว่งเลย อากาศก็ก่ำลังดีครับ บดๆ มืดๆ น้ำมันหมดก่อน เดี๋ยวมาซ้ำกำปื้นมะแลงครับ <coughs> นาแถวนี้จะเป๋นนาโฉนดหมดแล้วครับ ออกโฉนดพร้อมกับตี้บ้าน แต่ฝั่งปู๊นนี่บ่มีโฉนดเตื้อ แล้วก็น่าจะเริ่มทำถนนครับ เพราะว่ามีก๋านปักแนวเขตแล้ว ปักแนวเขตตี้จะทำถนนแล้วครับ อาจจะเริ่มทำตั้งแต่ปากตางแม่สวยเข้ามา ทำเป๋นช่วงๆ ไป ต้นไม้ใหญ่ๆ มันก็ประมูลกั๋นไปหมดแล้วครับ ก็ความเจริญเข้ามาครับ บางสิ่งบางอย่างก็หายไป ต้นไม้บางต้นนี่อายุนักกว่าผม 30-40 ปี๋ครับ บ่เหลือครับ มันตี้มันอยู่ข้างตาง เรียบร้อย โดยเฉพาะไม้สาครับ เก๊าจามจุรีนี่ เขาชอบกั๋นนะครับ ต้นนี่สองสามคนโอบ เรียบร้อยครับ หมดเลย เหลืออยู่บ่กี่ต้นครับ ตี้เขาบ่ตัดนี่ มันอยู่ใก้สายไฟ ตี้ห่างๆ สายไฟเขาตัดไปหมดเลย ก็แหมน้อยก็จะเป๋นแบบคล้ายๆ กับตางไปเจียงใหม่ครับ แถวดอยสะเก็ด ตางจะกว้างขึ้นมาแหมครับ เพราะว่าปริมาณรถมันนักครับ เส้นนี้เป๋นเส้นตี้นิยม คนนิยมใจ๊ครับ เจียงฮายเจียงใหม่ <coughs> ถ้ามีคนฮับปั่นก็จะหื้อเปิ้นปั่นครับ ถ้าเปิ้นปั่นได้บ่หมดก็จะใจ๊รถไถตั๋วเก่าเนี่ยครับ รถไถน้อยนี่แหละลงครับ อาจจะจ๊าหน้อยครับ แต่ก็มันจะเรียบร้อยกว่า เพราะว่าเฮาทำของเฮา เฮาจะฮู้ครับ ว่าต้องปรับจุดไหนจุดไหน อย่างอี้มันเป๋นฮ่องหมดเลย ไถเล่นไถหัวไปครับ นามันบ่กว้าง พอได้อยู่ เสร็จแล้วก็ไปเยียะนาในห้วยครับ อันนี้ตี้วางไว้ วันนี้อาจจะได้ตัดออกครับ ตัดแล้วก็เขี่ยออก ยาวล้ำ เดี๋ยวมันจะติด ติดจะหวันรถครับ ตี้ใก้เคียงมันก็ปันกั๋นหมดแล้วครับ เปิ้นมีรถไถใหญ่เป๋นของตั๋วเก่าครับ แต่เจ้านี่เนี่ยบ่มีใผเยียะครับ กว้างอยู่นะ 7-8 ไร่ก็ครับ มันอุกล้ำครับ คนตี้เยียะก่อนๆ ก็ก้านครับ นามันเป๋นนาดอน แต่นาตี้ผมเจ้านี่จะออกแนวน้ำขังหน้อยนึ่งครับ แถวนี้มันจะเป๋น ตางปุ้นจะเป๋นนาดอนครับ หลังโรงเรียน <coughs> หญ้านักครับ เดี๋ยวอาจจะได้เอารถไอ้แตนมาใส่หญ้า ตัดหญ้าตางปุ้นไป ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้นะครับ ไว้จะมาอัปเดตหื้อกั๋นชมในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ครับ อาชีพเป๋นชาวนาครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป๋นอาชีพเสริมครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ